อ๋อ
อันนี้อาจารย์ให้ดูโครงการของการสร้างสนามของพิมพ์ริพาย
มีไฟด้วย ที่พิมพ์ริพายสร้างให้
ให้แฟนๆดูด้วยฟัน
สวยครับเป็นสนามซ้อมสบายเลย อันนี้คือคุณพิมรี่พายเขาทำให้นะครับ
ทำไมแฟนๆผมดูด้วย
อันนี้ญาติจริงใช่ไหม
เนี่ยอาจารย์สกลจะบอกว่าขอบคุณทางพี่พิมพ์ริพายนะครับ ผู้จริงทำจริงนะครับแล้วก็มีผลงาน
คือตอนเนี้ยไอ้เจ้าพิมพ์เนี่ยเขาขออาสาไม่ใช่อาสาคือขอภาวนาตัวเองเป็นลูกสาว เขาก็จะเรียกพ่อเราตลอดว่า
นี่
อ๋อ
คืออันนี้ให้พ่อดูแลนะ พ่อช่วยดูแลตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่หมอนทองจะทำเป็นสโมสรหมอนทอง
คงไม่ใช่ละ
แค่คือเราทำแค่โรงเรียน
เราไม่ ได้หวังแค่ตรงนั้น
ครับ
คือเราหวังเพาะชำมากกว่าที่จะไปเป็นต้นกล้าใหญ่ๆนะ คืออยากจะส่งเด็กไปอยู่นาราอย่างเงี้ย มากกว่าที่เราจะไป ทะเยอทะยานมากกว่าตรงนั้นเดี๋ยวมันจะหล่นลงมาแล้วเจ็บตัว
รีวิวน้องเตหน่อยค่ะ รีวิวยังไงอะรีวิวยังไง
<laughs> จะแจ้งมีคำถามนะครับว่ายะลาเล่นกับอะไรยะลาเรียนทีม